สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาดูการสร้าง Table เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลบนโปรแกรม LibreOffice Base สำหรับหน้าจอนี้นะครับผมได้ทำการเปิดหน้าจอเมนูของ LibreOffice ขึ้นมา เลื่อนเมาส์ไปที่เมนูคำสั่ง Database คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Database Wizard ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือก option มาที่ Create a new Database จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Next ด้านล่างคลิกลงไป ในหน้าจอนี้นะครับให้เราเลือกการทำงานหลังจากที่ได้ทำการ Save Database แล้วนะครับ โดยเลือก option มาที่ Yes Register the Database for me ส่วนด้านล่างนะครับทำการเลือก Checkbox เปิด Database เพื่อทำการแก้ไข และเลือกที่จะทำการสร้าง Table โดยใช้ Table Wizard เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Finish ด้านล่าง จะปรากฏหน้าต่าง Save As ขึ้นมานะครับทำการระบุ Location ที่ต้องการ Save ในช่องของ Save In จากนั้นทำการตั้งชื่อ ในตัวอย่างนี้ผมตั้งเป็น sample-076 เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Save ด้านหลัง จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Table Wizard ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการเลือก Category โดยจะมีให้เลือกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือ Business กับ Personal ตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น Business ส่วนด้านล่างนะครับ เราสามารถทำการเลือก Sample Table ได้ เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลังคลิกลงไป จะปรากฏ list ของ Table ที่ได้ทำการสร้างเป็นตัวอย่างให้เรานะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเลือกมาที่ Customer คลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการเลือก field นะครับที่เราจะใช้งาน ในตัวอย่างนี้ผมจะทำการเก็บที่อยู่ ทำการเลื่อนเมาส์มาที่ Address นะครับ คลิกลงไป สังเกตว่า field ที่ชื่อว่า Address นะครับก็จะถูก select ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มคำสั่งเครื่องหมายมากกว่าด้านบนนะครับ คลิกลงไป เราก็จะได้ field Address ปรากฏขึ้นทางด้านขวาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำในลักษณะเดียวกัน เพื่อทำการเลือก field ในส่วนที่เหลือ ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการเพิ่ม field ขึ้นอีก2 field นะครับก็คือ company name กับ phone number นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถจัดลำดับของ field ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราเลือกมาที่ field address เราสามารถทำการจัดลำดับให้เลื่อนลงได้นะครับ ให้เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มเครื่องหมายชี้ลงนะครับ คลิกลงไป ให้สังเกตว่า field address นะครับจะถูกขยับลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มคำสั่ง next ด้านล่างคลิกลงไป ในขั้นตอนนี้นะครับเป็นการ set field type แล้วก็ format โดยให้สังเกตที่ช่อง selected field นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ company name สำหรับด้านขวานะครับจะเป็น field information ซึ่งได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราต้องการ อย่างเช่น field name นะครับเป็น company name field type นะครับถูกเลือกเป็น text entry request นะครับตรงนี้เลือกเป็น no นั่นหมายความว่า field นี้ไม่ต้องกรอกข้อมูลก็ได้ ส่วน length นะครับเป็นการตั้งค่า maximum นะครับของการพิมพ์ข้อมูลก็คือ 50 character จากนั้นนะครับผมขอเลือก selected field เป็น address นะครับคลิกลงไป เราเห็นค่าของ Field Information นะครับเป็น text ในลักษณะเดียวกัน แต่จะต่างกันที่ length นะครับถูกเซตไว้ที่ 200 character เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าสู่สเต็ปต่อไป เลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่ง next ด้านล่างคลิกลงไป ในขั้นตอนนี้นะครับเป็นการ set primary key ให้เราทำการเลือก create primary key นะครับโดยให้ทำการสร้าง field primary key ให้เรา และเซตค่าให้กลายเป็น auto value ก็คือการใส่ค่าอัตโนมัติ จากนั้นนะครับให้เราเข้าสู่สเต็ปต่อไป คลิกที่ปุ่มคำสั่ง next ด้านล่าง ในขั้นตอนนี้นะครับให้เราทำการตั้งชื่อตารางนะครับ จากตัวอย่างนี้ผมตั้งไว้ที่ customer ส่วนด้านล่างนะครับทำการเลือก option เป็น insert data immediately เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่ง finish ด้านล่าง เพียงแค่นี้โปรแกรม LibreOffice Base ก็จะทำการสร้างฐานข้อมูลที่ชื่อว่า sample-076.odb ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับในส่วนของ Database นะครับทำการเลือกมาที่ Table ส่วนด้านล่างนะครับเราจะเห็นตาราง Customer ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมา จากนั้นให้เราทำการกรอกข้อมูลลงไปในตาราง โดยการเลื่อนเมาส์ไปที่ตาราง Customer นะครับดับเบิลคลิกลงไป ก็จะเป็นการเปิดตาราง Customer ขึ้นมาในลักษณะของ Spreadsheet ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยจะเห็นชื่อ field นะครับที่เราได้ทำการสร้างขึ้น ก็คือ Company Name Address รวมถึง Phone Number สำหรับ field ด้านหน้านะครับจะเป็น ID ซึ่งเป็น Primary Key โดยจะใส่ข้อมูลแบบ auto หรือว่าอัตโนมัติให้เรา จากนั้นให้เราทำการป้อนข้อมูล Customer ลงไป ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการป้อนข้อมูลของ 3 บริษัทลงไป ก็คือเอกอนันต์จันทารารวมถึงนนทนันในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการปิดตารางนี้ โดยการเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งโค้ดด้านบนคลิกลงไป นอกจากการใช้ Table Wizard นะครับในการสร้างตารางแล้วนะครับ เรายังสามารถสร้างตารางเองได้เช่นกันนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่ Task Create Table in Design View นะครับ คลิกลงไป ก็จะปรากฏหน้าต่าง Table Design ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับในช่องของ Column Field Name ทำการตั้งชื่อลงไป ในตัวอย่างนี้field แรกผมตั้งเป็น ID ก็จะปรากฏ Field Type เป็น Text ขึ้นมาให้เรานะครับทำการเปลี่ยนค่านะครับโดยการคลิกลงไป ก็จะปรากฏปุ่ม Drop Down List ขึ้นมาทางด้านหลังนะครับ คลิกเมาส์ลงไป ก็จะปรากฏ Field Type นะครับให้เราทำการเลือก ขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เราจะต้องทำการเลือกให้ตรงกับข้อมูลที่เราจะทำการเก็บ โดยเราสามารถจำแนกได้เป็นกลุ่มได้ดังนี้นะครับ ในกลุ่มแรกก็คือ Alpha Numeric Type นะครับ หรือว่า Text ตัวที่น่าสนใจและใช้มากที่สุดก็คือ Variable Character โดยเราต้องทำการระบุจำนวน character ที่มากที่สุดที่เราจะทำการเก็บด้วย แต่ในบางข้อมูลนะครับ เราไม่สามารถทำการระบุจำนวนที่มากที่สุดได้ อย่างเช่นข้อมูลแบบ Memo นะครับ เราจะเลือกเป็น Long Variable Character ในกลุ่มที่ 2 จะเป็น Date Time นะครับ ถ้าต้องการเก็บข้อมูลวันที่ให้เลือกเป็น Date ถ้าต้องการเก็บข้อมูลเวลาให้เลือกเป็น Time ถ้าเลือกต้องการเก็บทั้งวันที่และเวลานะครับ เราจะเลือกมาที่ Time Stamp ในกลุ่มที่ 3 จะเป็น Binary Type นะครับ ตัวที่น่าสนใจอยู่ที่ Long Variable Binary ใช้ในการเก็บข้อมูลที่เป็นรูปภาพและเสียง ในกลุ่มที่ 4 นะครับจะเป็น Numeric Type หรือว่าตัวเลข ตัวที่น่าสนใจจะอยู่ที่ Boolean นะครับหรือ Yes หรือว่า No จะเก็บข้อมูลแค่ 0 หรือว่า 1 เท่านั้น Tiny Integer นะครับเป็นการเก็บจำนวนเต็มตั้งแต่ 0 ถึง 255 ส่วน Integer นะครับจะเป็นการเก็บเลขจำนวนเต็มนะครับตั้งแต่ลบ2ยกกำลัง 31 ถึง 2 ยกกำลัง 31 ลบ 1 ส่วน Numeric ก็จะเป็นการเก็บตัวเลขทั่วๆไปสำหรับ Decimal ก็จะเป็นการเก็บตัวเลขทศนิยมเป็นต้น แต่สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ID จะเป็นการนับเลขจำนวนเต็ม ผมจะเลือกใช้เป็นตัวเลขแบบ integer นะครับ คลิกลงไป จากนั้นทำการตั้งค่า Auto Value ให้กลายเป็น Yes นะครับ เพื่อให้โปรแกรมทำการรันตัวเลขให้อัตโนมัติ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้ทำการสร้าง field ที่ 2 นะครับ ชื่อว่า Supply Name แล้วเลือก Field Type เป็น Text แบบ Variable Character และทำการตั้งค่า Length นะครับให้กลายเป็น 50 Character สำหรับ field ที่ 3 นะครับทำการตั้งชื่อว่า Address เลือกให้กลายเป็น Text แบบ Variable Character แล้วทำการตั้งค่า Length เป็น 200 ใน field ที่ 4 นะครับ ผมทำการสร้าง Phone Number เลือกให้กลายเป็น Text แบบ Variable Character แล้วตั้งค่า Length เป็น 30 เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดหน้าจอ Table Design ทำการเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่ง Close ด้านบนคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Warning ขึ้นมานะครับ ถามว่าเราจะเซฟไหม ให้เราเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่ง Yes ด้านหน้าคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Save As ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อ Table Name สำหรับตัวอย่างนี้ผมตั้งเป็น Supplier เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เราก็จะได้ตาราง Supplier ขึ้นมาทำการดับเบิลคลิกลงไป ก็จะปรากฏหน้าต่าง Supplier ขึ้นมาให้เราทำการกรอกข้อมูลแบบ Spreadsheet สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมทำการป้อนรายละเอียดข้อมูลของ Supplier 3 รายลงไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งโค้ดด้านบนคลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับก็เสร็จขั้นตอนนะครับของการสร้างตารางเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลบนโปรแกรม LibreOffice Base ลองนำไปใช้ดูนะครับ